โอไฮโอเดี๋ยวมาทราบวันนี้ผมจะมาสอนสร้าง 5 ประตูลับหรือว่า 5 บ้านลับลาวาใน Minecraft 1.21.8 โดยผมจะพาทัวร์ 5 บ้านลับ 5 หลังที่ซ่อนอยู่ในทะเลเพลิงแห่งนี้ และผมก็จะสอนสร้างประตูลับแต่ละอัน โดยผมจะทำ timestamp ให้เพื่อนๆกดดูเฉพาะอันที่ต้องการจะดูได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ ของที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ในการเปิดประตูลับบางอันก็จะมีเบ็ดตกปลาแล้วก็ธนู เริ่มกันที่ประตูลับแรกก่อนเลย ผมได้สร้างไว้แถวนี้แหละ วิธีการเข้านะครับ ให้ไปยืนใกล้น้ำตกลาวา แล้วก็กดคลิกขวา เราก็จะเข้ามานั่งในรถรางนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นบ้านลับลาวาหลังแรกของผม วิธีการออกก็กดปุ่มนี้ มันก็จะออกมายังตรงนี้ที่เดิม สังเกตว่าผมสร้างทางออกให้มันกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมของตัวถ้ำนะครับ ไปกันที่ประตูลับที่ 2 กันดีกว่า ผมได้สร้างไว้แถวๆนี้แหละ ส่วนวิธีการเข้านะครับ ให้กระโดดมาตรงนี้ ใช้เป็นตกปลา แล้วก็ตกปลาในลาวาตรงนี้ ก็จะได้ยินเสียงประตูลับเปิดนั่นเอง นี่คือบ้านลับหลังที่ 2 นะครับ แล้วถ้าผมดึงคาเบ็ดกลับมาแล้วก็ประตูก็จะปิดแบบนี้ ส่วนวิธีการออกก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ประตูลับที่ 3 ผมสร้างไว้แถวๆนี้แหละ วิธีการเข้านะครับ ให้มายืนตรงนี้ กดย่อ มองมาที่ลาวาตรงนี้ แล้วกดคลิกขวา ประตูก็จะเปิดออก นี่ก็เป็นบ้านลับหลังที่ 3 ของผมนะครับ เนื่องจากเราร่วงลงมา วิธีการออกไปนั่นคือเด้งกลับขึ้นไปนั่นเอง ให้เรายืนตรงสไลด์บล็อกตรงนี้ กดปุ่ม เราก็จะถูกเด้งขึ้นไปกลับที่เดิมนะครับ ประตูลับที่ 4 ผมสร้างไว้บริเวณตรงนี้เลย วิธีการเข้านะครับ อาจจะเสี่ยงแล้วก็เจ็บหน่อย ให้มองตรงนี้แล้วก็กระโดด เราก็จะร่วงลงมาใต้ลาวา นี่ก็เป็นบ้านลับหลังที่ 4 ของผม วิธีการออกก็เหมือนเดิมเลยก็คือกดปุ่มแล้วประตูลับก็จะเปิดออกนั่นเอง ประตูลับอันที่ 5 อันสุดท้ายผมสร้างไว้แถวนี้แหละ วิธีการเข้าอาจจะซับซ้อนนิดนึง ให้มันยืนตรงนี้ ใช้ธนูแล้วก็เล็งมาตรงนี้ ยิง ประตูลับก็จะเปิดออกนะครับ ส่วนวิธีการออกก็เหมือนเดิมเลยก็กดปุ่มออกไปนั่นเอง แล้วก็ผมแถมให้คือ ถ้าใช้ธนูเล็งขึ้นสูงขึ้นนิดหน่อยตรงนี้ ก็จะมีประตูลับอีกอันเปิดออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองของทั้ง 5 ประตูลับนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย สิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ของแต่ละประตู ประตูอันแรกก็คือรถรางกับรางรถไฟนะครับ ประตูลับอันที่ 2 ก็จะเป็นแผ่นเหยียบที่ทำมาจากไม้นะครับ ก็คือให้เบ็ดไปกดตรงแผ่นเหยียบไม้ใต้ลาวานั่นเอง ประตูลับที่ 3 ก็จะใช้ป้ายกันให้ลาวามันลอยอยู่นั่นเอง แล้วก็ใช้ปุ่มวางไว้ใต้ป้ายนะครับ ให้เราสามารถไปกดปุ่มใต้ลาวาได้ ส่วนประตูลับอันที่ 4 ให้ขึ้นไปที่สูงๆ แล้วก็ให้กระโดดลงไป ใต้ลาวาก็จะมีป้าย น้ำ แล้วก็ป้ายอีกทีนะครับ ประตูลับอันสุดท้ายอันที่ 5 จะมี target block ใต้ลาวา เมื่อ projectile ไปโดนก็จะมีพลังงาน redstone นั่นเอง ในการสร้างใน Survival ผมแนะนำว่าให้ใช้น้ำยากันไฟจะทำให้ทนลาวา แล้วก็มองเห็นในลาวาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ วิธีการสร้างประตูลับอันแรกนะครับ ให้สร้างน้ำตกลาวาแบบนี้ ขุดบล็อกหลังลาวา วางรางรถไฟแล้วก็รถราง แล้วกดนั่งหรือกดคลิกขวา ส่วนวิธีการออกก็ใช้เส้นดอแบบไหนก็ได้เลยครับ วิธีการสร้างประตูลับอันที่ 2 นะครับ ก็มีหน้าตาประมาณนี้ ตรงวงจรของแผ่นเหยียบไม้ผมจะใช้ขนแกะสีขาว วงจรตรงตัวประตูผมจะใช้สีเขียว และสีชมพูเป็นวงจรต่อออกไปข้างนอกนะครับ วิธีการสร้างให้วางแผ่นเหยียบไม้ไว้ใต้ลาวาแบบไหนก็ได้เลย ที่เบ็ดตกปลาเราจะสามารถไปกดได้นะครับ แล้วก็สร้างวงจรประตู วาง redstone ให้พลังงานวงจรประตูโดยใช้ redstone torch เชื่อมวงจรแผ่นเหยียบไม้หรือสีขาว ให้เชื่อมกับประตูสีเขียว ตรง redstone torch ก็จะเสร็จ ส่วนวิธีการออกก็เชื่อมวงจรสีชมพูกับวงจรสีเขียวตรงนี้นะครับ วิธีการสร้างประตูลับอันที่ 3 ก็จะเป็นวงจรที่ต้องใช้ป้ายกันลาวาให้ลาวามันลอยอยู่ แล้วก็ใช้ปุ่มวางไว้ใต้ลาวา โดยเวลากดปุ่ม ให้เรากดย่อหรือกดชิป ถือของมือเปล่า เวลากดด้วยนะครับ ผมจะใช้ขนแกะสีขาวเป็นวงจรตัวปุ่ม ส่วนวงจรตัวประตูผมใช้สีเขียว ให้พลังงานวงจรประตูโดยใช้ redstone Torch เราสามารถใช้ Repeater ในการทำให้วงจรช้าลงได้ด้วย ผมจะใช้ slime block เด้งพาเราออกไปข้างนอกครับ และให้รอบๆ slime block เป็นบล็อกที่จะไม่สามารถถูกดึงไปได้นะครับ เช่นบล็อก obsidian อะไรพวกนี้ และสีชมพูจะเป็นวงจรต่อออกไปข้างนอกนะครับ ส่วนวิธีการออกก็เชื่อมวงจรสีชมพูกับวงจรสีเขียวตรงนี้นะครับ ประตูลับอันที่ 4 ใต้ลาวาจะมีป้าย น้ำ แล้วก็ป้ายอีกทีนะครับ ส่วนความสูงที่แนะนำก็ 4 บล็อกเหนือลาวา เราก็จะเสียแค่ 2 หัวใจแบบตัวเปล่าในโหมด Survival ประตูลับอันที่ 5 ผมเลือกแบบที่ให้มันกลมกลืนกับตัวถ้ำหน่อย หน้าตาจะแบบนี้ และให้วาง target block บริเวณไหนก็ได้ใต้ลาวา เมื่อ projectile ไปโดน มันก็จะมีพลังงาน redstone นั่นเอง แล้วก็คือตัววงจรตัวประตูจะเป็น piston แบบจะสามารถผลักบล็อกไปข้างหน้าได้ 2 บล็อก และดึงกลับมาได้ 2 บล็อกนะครับ แตกต่างจาก piston ปกติที่สามารถดึงและผลักกลับมาได้แค่ 1 บล็อกเท่านั้น วงจรตรงตัวประตูผมใช้สีเขียว ให้พลังงานวงจรประตูโดยใช้ redstone Torch ผมจะใช้ขนแกะสีขาวเป็นวงจรตัว Target Block ให้เชื่อมกับตัวสีเขียวตรง redstone Torch เราสามารถใช้ Repeater ในการทำให้วงจรช้าลงได้อีกด้วย และสีชมพูจะเป็นวงจรต่อออกข้างนอกนะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมก็คือ ให้เราใช้ขนแกะสีชมพูไปเชื่อมตรงขนแกะสีเขียวบริเวณ redstone Torch แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ เราจะสามารถเก็บ projectile จาก target block ได้นะครับ เช่นลูกศรหรือตัว trident นั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป 5 ประตูลับลาวาใน Minecraft ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ